สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเด็กหญิงรสิตาจันขาว อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2หมายเลข1นโยบายของพี่ก็คือ จะช่วยดูแลการเว้นระยะห่างในช่วงโควิด จะดูแลการ รับประทานอาหารในช่วงกลางวัน จะดูแลขยะบริเวณโรงเรียนและนอกโรงเรียน ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ พี่ชื่อเด็กชายศรีกุมารยาดออยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2ครับ หมายเลข2ครับ นโยบายของพี่ก็คือ จะช่วยคุณครูและนักเรียนทุกคนดูแลการจัดการขยะในบริเวณโรงเรียนนะครับ แล้วก็จะมีการจัดโครงการห้องเรียนสะอาดน่าอยู่ขึ้นครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเด็กหญิงสุทธิภาพรพิมพา อยู่ม.2 หมายเลข 3 นะคะ นโยบายของพี่คือการรับประทานอาหารให้หมดเพื่อลดปริมาณขยะอินทรีย์ การจัดระเบียบแถวขึ้นบันไดโรงเรียนค่ะ แล้วก็การดูแลบริเวณโรงเรียน แล้วก็รักษาความสะอาดของห้องเรียนค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเด็กหญิงกมลรัตน์แทนพงศ์อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2พี่หมายเลข4นโยบายของพี่ก็คือพี่จะช่วยการจัดแถวหน้าเสาธงและการรับประทานอาหารให้หมดจานเพื่อลดปริมาณขยะอินทรีย์ค่ะ แล้วก็พี่จะช่วยในการแยกขยะให้ถูกถังค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายทัศนัยบรอฮิมครับ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2ครับ หมายเลข5ครับ นโยบายของผมนะครับ คือจะช่วยคุณครูนะครับ ดูแลเรื่องมาตรการโควิด -19 ส่งเสริมให้พี่ๆน้องๆนะครับ อ่านหนังสือในตอนเช้า เพื่อเสริมทักษะในการอ่านครับ และผมนะครับ จะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับพี่ๆน้องๆให้ดูกับผม แล้วก็ผมก็จะส่งเสริมให้พี่ๆน้องๆนะครับ ช่วยกันลดขยะในโรงเรียน เช่น การกินอาหารให้หมดถาดครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเด็กหญิงพคนันท์บัวทัน หมายเลข 6 นโยบายของพี่ก็คือจัดระเบียบแถวเคารพธงชาติ และกลางวันก่อนขึ้นอาคารเรียน ดูแลความสะอาดบริเวณโดม ดูแลเรื่องการเว้นระยะห่างในการทำกิจกรรมต่างๆค่ะ ขอบคุณค่ะ